สวัสดีครับ
มื้อนี้บ่าวศักดิ์เขยใต้กับมาอัปเดตสวนลุงอุงอีกเช่นเคย
<laughs>
เป็นจั่งใดดอก ออกหลายบ่
เออ ก็ออกแน่อยู่ ก็ต้นหลายต้นบ่แล้วล่ะ
เออ ไปพาย่างเบิ่งแหน่ โอ้ ต้นใหญ่นี่คือคักแท้ พี่น้อง ต้นใหญ่เรา
ที่มันบ่เป็นเว้ย
บ่ โอ้ย อย่า
ช่างหัวเถอะเทิงๆ
อย่า
ใต้
อย่าให้มันเป็นหลายเถาะข้างเทิง
แม่นแล้ว
ให้มันเป็นข้างล่าง นี่ต้นนี้ปีที่แล้วห้าลูกบ่
เออ ต้นนี้
โอ้ ปีนี้สิเอาไว้จักลูกกับปีนี้
ไอ้งาละหน่วยเท่านั้นละ หน่วยสองหน่วยเท่านั้นละ
โอ้ โอ้ ดอกของเรา รุ่นหลังก็ตามออกมาแล้ว
มันรุ่นหลัง
รุ่นหลังก็ตามออกมาแล้วครับ โอ้ เป็น โอ้ ไปต้นพุ่นไป คือคักแท้ อ๋อ เจ้าให้น้ำแนวใดนี่ ให้น้ำแนวใด ให้จักนาที
ประมาณ 20 นาที
20
20 นี่นะ ไล่ลงไปเลยบาด
เออ
บ่ได้ซื้อ <laughs> นาฬิกาไว้ใกล้ๆ
กาว
กาวเลย
โอ้ ซื้อนาฬิกาปลุกแม่บาดนี่ โอ้ ปีนี้เสียเด้อครับ ปีนี้บ่แม่นชาวสวนแล้ว เสียแล้ว จ้างลูกน้องแล้ว ปีสิมา เออ โอ้ ดอกที่เริ่มแตกเลยพี่น้อง
อนาคตเป็นเสี่ยครับ
อนาคตนี่ คันยังแพงอยู่แนวนี้ อนาคต ว้าย ขับรถเป็นอยู่บ่ หึ ขับรถปิกอัพเป็นอยู่บ่พ่ออยู่
บ่เป็นมันก็ต้องเป็น
โอ้ วินก็ต้องเป็นเลย นั่งอยู่วินรถนะ นี่ สิบานแล้วพี่น้องนี่ ตัวนี้
ออกสีเหลืองๆ แน่นอน
เออ นี่สิบานแล้วนี่ บ่กี่มื้อดอก มื้อสองมื้อนี่ละ เนี่ย ใกล้แล้ว เออ มากินทุเรียนพ่อใหญ่อุงเด้อ ปีสิมาไผสิกิน เป็นทุกต้น ดอก ไป ย่างเบิ่งอีก เออ ลงมาเที่ยวเด้อ ยามมันสุกเด้อ ลุงอุงเราบ่ทันได้แต่งดอกเด้อพี่น้อง ต้องแต่งออกอีก บางกิ่งก็อยู่ปลายกิ่ง ปลายกิ่งนี่เอาบ่ได้ พอเอาบ่ได้ก็ต้อง
โอ้ยม่วนไป
เออ เอากิ่งหนึ่งเอารุ่นเดียวเลยไหม นานบานแล้วเห็นบ่ แตกแล้ว บานแล้ว โอ้ยมันหลุดตัวนี้ จะใส่ปุ๋ยมันบ่นี่อุง เจ้าปุ๋ยใส่บ่
โอ้ยปุ๋ยใส่แต่โดนแล้ว
อ๋อมันตีรุ่นน้องออก นี่บ่โดนกับบ้าน ที่บ้านนั่น ต้นนั้นบ่ออกเลย
ออกอยู่หอบ่หลายแต่ต้นฝุ่นบ่ออก หรือมันสิอันนี้บ่จัก
บ่ทันสมบูรณ์ ไปเบิ่ง
ออกที่หลัง
ต้นใหญ่แล้วพี่น้อง
ต้นใต้ก็ใต้แต่ว่าแต่มันหา
อู้ดกคัก ดอก
บ่ได้ ขนาดแต่พุ่นนี่
ลูกมันต้อง
จีๆเลย
ออกอยู่ข้างบนนี่
อู้ผุนข้างบนเห็นบ่พี่น้องโอ้
ตรง
อยากมืดจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ชมบรรยากาศไปนำ
ปีแล้ว
เป็นทุกต้น
ข้างบนนั่นน่ะเฉพาะข้างบนนั่นน่ะ
ไล่ลงมาแต่ถ้าทั้งใต้
จากไม่จาก นั้นขึ้นไป
บ่เป็นปีแล้วเป็นทั้งครึ่ง แต่ว่ามันสลับปีนี้มาเป็นทั้งใต้ทั้งครึ่งหน่อย ต้นนั้นต้นนี้มันก็มีแห้งตัวของ
ปลื้มอกปลื้มใจอยู่คนเดียวอยู่นี่แหละแบบนี้
เฮ็ดจนได้ผลงานจน
ผลมาออกผลงานออกมาดี
ไปที่
บ่แล้ว
ได้ผลงานได้แล้วเดี๋ยวผลงานแบบเนี้ย
นี่บานเลยพี่น้อง
ตั้งแต่กี้ นี่เห็นแต่ของเขาเว้ยว่าของกู
เริ่มบานแล้วครับ ดอกเริ่มแตกออก
ในเมื่อปลูกเนี่ยมันก็ต้องเป็น
ป๊อด
แต่ก็ใครแน่ว่า
คักคักคัก
เจ้าของมีต้นไงแต่กินน้ำเขาคู่ปีอยู่
พี่น้องเอ้ย คักแทะคักว่า
โอ้ยผมเนี่ยต้นมันอยู่ละ ผมเป็นต้นใหญ่แล้ว
โอ้ยต้นนี้หมด
ปีที่แล้วนี่
ดอกคัก
20 กว่าหน่วย
ต้นนี้บ่
ม้วนทั้งใต้สองต้นวางปีที่แล้วมันจะว่ามันบ่เป็นมันส้ม
มันร่วงออกร่วงหลายบ่เรื่อง
เออ
บ่แล้วมันส้ม แต่ปีที่แล้ว แต่ปีนี้จะว่ามันเต็มปุ๊บเลย
เป็นไรเลยบางดอกมันเนี่ย ดอกมันแน่นอยู่แล้วแต่ว่าเวลาลูกมันเต็มเลย
โอ้ยขว่าหักแล้วไอ้หอมเอ้ย
ยันว่าอยู่เด้อ
แต่ว่า บ่แล้ว <laughs> จะเอา
นี่จะคือเสียงว่าดอกมันเต็มอยู่เลยนั่นน่ะ
มาเห็นได้เฮ็ดจังได๋น้อคือว่า
น่าจะก็ต้นนั้นนั่นนู่น ดอกมันเต็มอยู่ต้นนั้นข้างแข้งมันน่ะ
มักเป็นอยู่ปลายเสียเนาะ
เออ นี่ทั้งฝ่ายมันเต็มอยู่บ่ได้
โอ้ย
เป็นคือต้นนี่มันยังไข่อยู่ มันยังขึ้นมันก็ยังบ่เป็นตาอันนี้มันก็เสียทันที
เออไอ้ต้นเนี้ยต้นเนี้ยเนี่ยโอกาสเลยเนี่ยไอ้ต้นนี้ก็ยังบ่บันไดเนี่ยต้นนี้ยังบ่บันได
เออ นู่นต้นพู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 น
เดี๋ยว เอาบา
ต้นนั้นน่ะต้นนั้นนั่นน่ะ
เออพูน
รับรองว่าผ้างาหักลงแถนะ
พี่น้อง
มีโอกาสแล้วล่ะคนน่ะต้นนั้นน่ะ
ดกคัก โอ้
15 ถึง 20 หรือบ่เอาปานนั้นดอกล่ะหรือบ่สิเอา 15
ขอจัก10นี่พอดีเลยพ่ออยู่
บ่ถึง 15 ก็จัก 10 นี่ล่ะ 10 หน่วย 10 ต้นมันก็ หลายอยู่โด้วย
เออ จักต้นทั้งเบิดมันเป็น
ม่วนมันเป็น
เออเป็นดอก
20 23โอ้23
20 ต้น
24 ต้นนะ
โอ้ เห็นเงินแสนเนี่ย
ไล่เอาตั้งแต่ม่วนรุ่นนี้เด้ บ่นับ ต้นใหญ่
เออ เอาแต่ม้วนปลูกใหม่นี่ม้วนเป็นปีแรก
22 23 ต้น
โอ้ดอก ถือว่าประสบความสำเร็จ
ม่วนต้นนั้น
ดอกพี่น้องเอ้ยของพ่อใหญ่อุงเด้อนี่ต้นใหญ่แก่ ปีที่แล้วเป็นบ่อต้นนี่
เป็นอยู่20 กว่าหน่วย
ดอกมันบ่หลายเนาะ ปีนี้คักอยู่ดอกปีนี้
แต่ม่วน มันบ่ เป็นคือปีแล้ว
เออ
แต่มันดอกมันออกหลาย
มันสมบูรณ์เนาะ
มันสมบูรณ์นะ
แล้วต้นน่ะ
พูดแล้วต้นนานาฮักตาฮักแล้วต้นนั้น
กาดเลยแหละ
เออ
แต่ต้นนั้น
ตอนนี้ยังไม่ออกปานใด แต่กระดกนะข้างบน
แต่ก็ถือว่าเนาะ
ดกน่ะต้นเก่าๆมันดกอยู่
เบิ่งต้นนี้พี่น้อง โอ้ บ่ธรรมดาเด้อนี่ เฮ็ดจนออกดอก เต็มเบิดแล้ว จัดเลี้ยงดอกไว้ เออ คักของเราเด้อ
ต้นใส่ ออกสองต้น
เออ
ม้วนทางใต้
ออกอยู่สองต้น
ออกต้นนั้นก็ต้น
เออ
นี่มาแซมใหม่วันนี้เลย
เห็นออกสองยุม
ตัวนี้มาแซมใหม่บ่ เนี่ยต้นนี้
เออกำลังปลูก วางปีแล้ว
ต้นไหนต้นไหน
ม้วนเสียบยอดเอา
เดี๋ยวลอง
เลี้ยนบ้านเอามาเสียบยอด
เล่นบ้านปลูกอยู่แล้ว
ต้นนี้ เลี้ยนพันธุ์เลย
เออ
แต่ต้นนี้มันเอาเสียบยอด สองต้น
ดกคักดกกว่าต้นใหญ่แล้ว โอ้ สูงแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนเราปลูกเสร็จมันอยู่ในป่ายาง เลี้ยวขึ้นไป
คนตัวน้อยๆ
พูนพี่น้องดกบ่ดกเบิ่งเอาสักกี่ซุ่มเบิ่งสั่นนี่ โอ้พูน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 
มันก็โยกเยกโยกเยกเลย
เฮ็ดสวนคนเดียวแล้ว โอ้ยเก่งคัก
มันเป็นหมากยังบ่ทันออกทาง 10 กว่า มันโยงบ่ทัน
ป๊าดได้ใจคักต้นนี้ โอ้ดพี่น้องเอ้ย พี่นานี่ลุงอุงเป็นเสี่ยแล้วเด้อ ธรรมดาเด้อนี่ ต้นนี้บ่ออก โอ้ด ต้นใหญ่แล้วดกคัก กล้วยก็มี โอ้บานแล้วพ่อใหญ่อุง พุ่นดอกบานแล้วเนาะ
บานแล้ว
เออ โอ้สั่นบ่สั่นพี่น้องเบิ่ง ที่เราของเราพูนขึ้นไป เบิดทุกต้นแล้วเป็นดอก โอ้งามคัก เดี๋ยวเอาลูกสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่พี่น้อง ลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์บ่าวศักดิ์ให้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ